เบิ่งเด้อพี่น้องบ่เห็นกันหลายมื้อ นี่ พอเจ้าเสือมา เจ้าไพก็มาพอดีเลย เจ้าไพมาพร้อมกันเลยเบิ่งนะ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวป้าเดือนสิไปหาแนวมาตั้งกล้อง หาแนวมาให้กินทั้งสอง คือค่ะ บ่สิกินข้าว เบิ่งเด้อพี่น้อง ป้าเดือนให้เจ้าเสือกับเจ้าไพกินคนละอัน ให้กินคนละกระถางเนาะค่ะเนาะ ให้กินคนละกะมัง มาพร้อมกันสองตัว ให้กินคนละอัน อันนี้ผู้หนึ่งกินอันนี้เนาะค่ะเนาะ ให้กินนำกัน เขาสิกัดกัน เลยแบ่งให้กินคนละหม่อง มันหิว ก้มหน้าก้มตากิน มื้อนี้คือยังมานำกันสองตัวบ่นี่ เทิงกินเทิงระแวงพี่น้องเอ้ย กินเทิงระแวง กินใหญ่เลย อันนี้ก็ได้กิน เบิ่งพี่น้องสองตัวนี่กินนำกัน เอ้า กินให้อิ่มสิ อย่าเข้ามา ว่าน่ะ เขามามุดขาเฮาเด้พี่น้องเอ้ย นี่ กินบ่ทันอิ่มอยู่เบิ่งแหน่ เบิ่งเจ้าไพกินเอา กินเอา ไปกินต่อเร็ว เสือ เสือกินต่อเร็ว ไม่ต้องเข้ามา พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เข้ามา เอา เจ้าไพก็เห็นเจ้าเสือเข้ามาก็เข้าไปนำกันแล้วเบิ่งแหน่ พุ้น เอาเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหม่องดำๆ ไปเหี่ยวจิตๆ ใส่ซะละ โอ้ ป้าเดือนหัวแต่ฮู้จักเงียบแมวเหี่ยวเนี่ย สิได้ มื้ออื่นก็สิได้เอาน้ำมาล้างอีกแล้วเนาะ เดือนหัวแต่ล้าง ไปแล้วพวกนั้น พุ่น พุ่นไปแล้ว ย่าง แมว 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 เบิ่งดูเขาบ่เห็นเจ้าเสือ เขาบอกเจ้าเสือมามุด แมว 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 พุ่นเขาเอิ้นหาเจ้าเสือ ที่ไหนได้เจ้าเสืออยู่นี่ เสือ แมว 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 เสือ เสือ เจ้าไพบ่เห็นเจ้าเสือ เจ้าเสือออกมาแล้ว ไปแมวแมวอยู่พุ่นน่ะ นี่เจ้าเสืออยู่นี่ โอ้ย ไพเอ้ย บ่เห็นเจ้าเสือแล้วบัดนี้ เจ้าเสืออยู่นี่ กินใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ กินใหญ่เลยเบิ่งนะ กินให้อิ่มเด้อเสือเด้อ กินให้อิ่ม เจ้าไพกิน เขาคือสิบ่ใคร่ชอบอาหารเม็ดปานใดดอก เขาชอบกินนั่นปลาไปจั่งซั้นเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อใหม่ป้าเดือนสิทอดปลาไว้ให้กินอยู่ ไปซื้อปลาทูมาทอดสู่เขากินเนาะ พุ่นเสียงฮ้องเงาๆ ไปพุ่นแล้ว ให้เจ้าไพกินอยู่นี่ กินแล้วย่างหนีเจ้าไพ เห็นแต่เจ้าเสือ เสียงฮ้องพี่น้อง เสียงฮ้อง เอ้า ย่านแล่นหนีจากเขาอีกละ มานี่ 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 นี่ เออ นี่ นี่ ไปไหน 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 หืม ไปไหน ไปพุ่นแล้ว อยู่นี่ล่ะ บ่ต้องไปนำเขาดอก อยู่นี่ล่ะ บ่ต้องไป เสียงฮ้องเงาๆ ไปทางไหนแล้ววะนี่ แน่ มามุดอีหยังอยู่นี่ ไปกิน ไปกิน ไปกินให้มันนั่น ให้มันอิ่ม บ่เห็นหลายมื้อ หัวแต่เห็น อันแมวอันโตขาวๆ ที่อันลูกสะใภ้ป้าเดือนเลี้ยงไว้คือกัน เป็นตาฮักตาฮักพี่น้องเอ้ย อันมีจั่งซี้ก็มองเบิ่งหน้าเฮาก็ฮู้จัก อันนี้เจ้าเสือก็คือกัน เจ้าเสือก็ฮู้จัก แง่ เสือ อย่ามุดเข้ามา นอนเล่นอยู่นี่ล่ะ มุดเข้ามาเฮ็ดหยัง พู้น พู้น เบิ่งโก่งดากขึ้นมา พู้น ย่างไปพู้นแล้ว เขาบ่ใคร่กินอาหารดอกตัวนั้น เขาสิอันเป็นนั่น เบื่ออาหาร เขาอยากกินปลากินปูไปจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ แมวกับปลาเข้ากันดีดี หัวอาหารเขาบ่ค่อยกิน แต่ว่าเจ้าเสือไคอยู่ เจ้าเสือกินให้แน่อยู่ หยุด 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 อย่าเพิ่งเข้ามา ป้าเดิอนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ น้องก็ดีดอันนั้นตุงตังตุงตังอยู่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะเนาะ ป้าเดิอนก็สิขอจบคลิปไว้กับเจ้าเสือนี่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งเจ้าเสือ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ my friend เด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. หวัดดีค่ะ เอาหวัดดีสิ เสือ เสือมองหน้าสิ หวัดดีค่ะ